มันหลอกว่างเลย ขอเพลงบักผู้ขี่ กับ
อ๋อ
บักผู้ขี่มาหักยังตอนนี้ ไม่คิดต่อกันเด้
สรุปแล้วมันซื้อเพลงหยัง
สิมาหักมาห่วงเฮ็ดหยังตอนนี้ ตอนที่น้อง นานมาก
สุด
นานมาก ปีไหนแล้วแต่ตั้งแต่ฉันอยู่ประถมบันเทิงศิลป์มั้ง แต่ว่ามันก็ยังเป็นเพลงที่แบบเข้ากับความรู้สึกเนาะ
ๆครับ
จัดให้แค่นี้ได้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเต็มเพลงเอามาอีกห้าร้อย
ว้าว
เดี๋ยวไปร้องให้ฟังที่ห้องเลย
เออ
ข้อดีของการมีแฟนเป็นนักร้องมันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
อยากฟังเพลงตอนไหนก็ร้องให้ฟังได้เลย
อ่า
อยากฟังเพลงไหนก็ร้องให้ฟังได้เลย
อ่า
ใช่ มีมีแฟนเป็นนักร้องมันก็ดีเนาะเวฟเนาะใช่ไหม
ดี
ใช่ไหมลูก
ครับผมผมไม่เคยมีแฟน
โอ๊ย มันบอกเข้าใจคนอีกแล้วเดี๋ยวนี้ มีแฟนเป็นนักดนตรีก็ดีเหมือนกัน
ดียังไงอ่ะ
เออ อยากจะเล่นดนตรีตอนไหนก็เล่นขึ้นมา
อ่า
เสียอย่างเดียวไม่ค่อยจะชอบอาบน้ำสักเท่าไหร่ จริงๆแล้ว ขอโทษนะคะอาจารย์หนูไม่ได้พูดให้อาจารย์นะ
อย่าพูดความจริงสิ
เออ
อากาศมันหนาวเออ
หนาว โอเคนะคะสนุกสนานกันไปเดี๋ยวช่วงนี้ขอสลับสับเปลี่ยนกับน้องเวฟนวพลกันสักครู่เดี๋ยว
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า